เจ็ตไทยแลนด์ จากสุวรรณภูมิสู่ไทเปและเชื่อมต่อไปยังโอซาก้า โอกินาวา และฮอกไกโด บินตรงจากสุวรรณภูมิสู่ฟุกุโอกะ บินตรงจากเชียงใหม่สู่โอซาก้า และขอแนะนำเส้นทางใหม่ล่าสุดจากสุวรรณภูมิสู่มุมไบมหานครแห่งอินเดีย โดยท่านสามารถสำรองบัตร
อันนี้สายการบิน เวียดเจ็ตแอร์ ดอท คอม ก็ลงเรียบร้อยครับ วันนี้ยี่สิบ วันนี้ที่สามสิบเมษายนประมาณหนึ่งนาฬิกา สิบห้านาที หนึ่งนาฬิกาสิบห้านาทีสายการบินเวียดเจ็ต อันนี้กำลังเอา อะไรอะไร ที่ให้คนเดิน หูช้างเนี่ย สายการบินสุวรรณภูมิโคราชครับไปไทยแลนด์แบงคอก แบงคอกมาโคราช มีปุ่มก่อน จากตัวเครื่องนะครับก็มาตามช่องทางเดียวกันหูช้าง มาในตัว อาคารครับ ตัวอาคารแล้วครับ
เอาใหม่
โอเค
ถึงแล้วเมืองไทย
นี่ก็บันไดเลื่อนนะครับ ยาวเลย